โอเคนี่เดี๋ยวผมพาไป สถานที่ที่ผมอยากให้พี่เห็น
ได้ได้ได้ เรื่องนี้เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วที่แบบเริ่มคุยหลายหลายคนแล้วเหรอ
อืมก็คุยหลายๆคนนะคุยหลายๆคนนะแล้วก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละแต่ว่าคือผมคือที่ผมอยากจะสร้างคือผมอยากจะสร้างให้มันแบบคือต้องบอกว่าผมมาอยู่ในเมืองไม่นานแล้วก็เพิ่งมาเข้าสู่วงการ FiveM ไม่นานจริงๆ
อือฮะ
แต่ว่าในสิ่งที่เราเคยรับรู้มาก่อนของสมอ่าสมัยก่อนของ FiveM เนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่สนุกมากในการที่เราเล่นข้างเดี๋ยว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 
เฮ้ย แล้วใครแม่งมาสร้างฮาเลมอะไรไว้วะ อะไรอะ มัน มันคือตรงไหนอะ
ยะ
ไม่ได้
ยะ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 
ถึงจะแวะได้เด็กนะ แต่เชื่อ แล้วใครมาเปิดเพลงอะไรทิ้งไว้วะ
ขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยนะที่เป็นเดือนแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ
ข้างใต้สะพานเขา จัดปาร์ตี้กัน
เมื่อวานพี่ก็เจอนะแล้วพี่ก็จอดเต้นอย่างนี้แหละ
ใช่เหรอ
อ่า
เออแปลกดี
นั่นแหละครับผมก็เออพี่เอ้ยผมก็เลยอยากจะสร้างออกมาให้แบบคืออยากจะเล่นในสิ่งที่มัน FiveM มันควรจะไม่เชิงควรดิ
มีใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่อยากเล่นของทุกอารมณ์ของมันอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าแต่ตอนแรก
แต่เมื่อก่อนสนุกเมื่อก่อนสนุกจริง
ใช่อยากเล่นแบบเหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะที่แบบเรามีเวลาอะไรให้ทำเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งคือมันคงแบบคือแค่มองก็เห็นแค่เห็นดูก็สนุกมากแล้วอ่ะก็เลยอยากจะสร้างมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
อะไรที่เราอยากเล่นเราก็ต้องสร้างใช่ไหมล่ะ
จริงมันก็ต้องทำอ่ะถ้าอยากเล่นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่อันอันอันนี้ก็เลยตัดสินใจออกจาก เจ เค เพื่อมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเห็นอยากจะทำไง
อ่า
อืมใช่ใช่
อันนั้นนี่ใครวะเนี่ย
อืมไม่รู้
ทำอะไรอ่ะ จะโพยาเหรอ
อันนี้คือที่โพยาเหรอ
โพยาเก่าตรงนั้น
ไม่ไม่อันนี้คือจะมามาคุยด้วยนิดหน่อยไง
ก็ใครอะเต็มเลยอะ
ไม่รู้อะใครวะ
เป็ดเอาดีๆ มันอยู่กันตึมนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่จริง
เออคุยกับคุณแดงว่าริม
อ่ะ
โอเคเอ้ยไม่ใช่พี่เฉย
ครับ
ปิดวอลซะแล้วก็ขึ้นไปบนเรือ นี่คือการลักพาตัวขึ้นไป
ยกมือขึ้นคุณตำรวจ
ขึ้นไป เฮ้ยวอลอย่าปิดวอล
ยกมือขึ้น
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ขึ้นไป
เก็บ
ปิดแล้ว
เอาโทรศัพท์มานี่กระเป๋าเก้าแปดศูนย์เอาโทรศัพท์มา
เอ้ยเฮ้ย
ไม่รักชีวิตหรือยังไง
เฮ้ยกูฆ่าเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฆ่า
เป่าอะไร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 
ฆ่าเลยเรา
เก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์เฮ้ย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 
วางด้วย ปังหนึ่ง
วางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
วางโทรศัพท์
ต่ออะไรนะ
เก้าแปดศูนย์เอามาตอนนี้
คีบโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
เก้าแปดศูนย์เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ
ใครก็ได้โอเค
ปิดวอด้วยปิดวอด้วยเฮ้ย
แล้วปิดแล้วปิด
ไม่ไม่ไม่รถพวกมึงอ่ะมาเช็คชื่อได้
คุยไม่ได้แล้ว
พวกมึงเอารถไปเก็บก่อน
เอารถไปเก็บสิเอารถไปเก็บเอารถไปยงน้ำอ่ะ
เอาล่ะคุณตำรวจ
กูบอกให้พวกมึงเอาไปเก็บไอ้พวกเหี้ยนี่
คุณตำรวจเดินตามผมมาทางนี้ก่อนคุณตำรวจเดินตามผมมา
เอารถไปเก็บเร็วๆผมเล็งคุณอยู่นะถ้าคุณตกไปคอขาดนะเข้าใจไหม
คนหนึ่ง คนหนึ่งขึ้นไปข้างบนข้างบนดูใครตามมาไหม
คอขาดนะเข้าใจไหม
คุณตำรวจมานี่คุณตำรวจมาอยู่ตรงรูกลางนี่
เฮ้ยให้เขาคุกเข่าแล้วยึดโทรศัพท์เข้ามา
เขาไม่ไม่เขายึดมาแล้วยึดมาแล้ว
คุกเข่าดิ
โอเค
คุกเข่าไว้คุกเข่าไว้ตรงนี้เลย
อ่ะมาอยู่ตรงในซอกนี้มาอยู่นี่ตามผมมานี่
ไอ้
ถ้ามันตกใจ
ไม่ใช่คุกเข่า
คุกเข่า
มันแทงแม่งเลยไอ้เหี้ยกูชอบแค่นั้น
อย่างนี้
คุกเข่า
แหละ
คุกเข่า คุ เขามอบลงไปเฮ้ย
บอกให้คุกเข่าไง
เขา
พวกเขา
มอบลงไป เร็วๆดี
ทำนี้มั้ง
คุณตำรวจผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยเป็นมือหนึ่งมือตึงของสอนอประเทศเราใช่หรือเปล่า
เฮ้ยไอ้โม่งไอ้โม่งมึงมึงมึงกระโดดเลยดิแม่งสาติดขาไง
ข่าวลือครับข่าวลือ
ตำรวจโอ้โหมียาสองขวด
ไม่ไม่
เอา
ด้วย
เขาเขาบอกว่าคือลือคือลือ
ไอ้เหี้ยมามาเอามา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจกกันเยอะเดี๋ยวไม่ถูก
เงินแดงอีกสามพันด้วย
ไอ้อย่าเพิ่งไปปล้นเขาอย่าเพิ่งไปปล้นเขาเฮ้ย
เออไอ้เหี้ยกูจะปลอมทำเหี้ยอะไรวะ
แค่นี้ ไม่เอาอะไรแล้ว
ไอ้หัวม่วงดูไว้นะเข้าใจเปล่า
หนึ่งขอเจรจาคุณเนี่ยเป็นมือหนึ่งมือตึงของซอนอใช่ไหม
ไม่ใช่ครับข่าวลือครับ
เอารถไปลงน้ำแล้วเอารถไปลง
เอาเลยงั้นเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮอมา
ใช่แล้ว
ฮอใครไว้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนก
ไม่ต้องวุ่นวายกันเป็น เลย
ไอ้เหี้ยมึงใจเย็น
อ๋ออ๋อแล้วก็
เอารถไปลงน้ำเอารถไปลงน้ำ
อ๋อคุณเนี่ยเป็น
เอาลงแล้วเอาลงแล้วเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเราลงน้ำไอ้พวกเหี้ยนี่
คุณเนี่ยชื่อ
เฮ้ยใครยังไม่ได้เปิดรถมาเปิดที่เดี๋ยวไปลงให้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูปาแล้ว
เปิดยัง
ไปเลยไม่ใช่หรือยังไง ผมอยากถามว่าถ้าหากว่าประเทศเราเนี่ย ไม่มีตำรวจชื่อจ่าเฉยสักคนนึงเนี่ยมันจะเสียหายหนักหรือเปล่า
โอ้ยไม่คงไม่เป็นไรหรอกเอาจริง
ประชาชนมันจะได้รับความเดือดร้อนใครหายลุกขึ้นเข้าลงไป
ทำไมเอามันดิไอ้เหี้ยบอยมันตกตึกเอามันไอ้พวกเหี้ยนี่มึงมาดิวะไงเดี๋ยวกูชุบมันทำไมตกตึกเอา
อะไรคืออะไร
ยิงมัน
มัน
ยิงมัน
มึงยิงมันดิ
ตกน้ำตกน้ำไปแล้วอุ้มมันขึ้นมา
มึงอุ้มมันขึ้นมามึงอุ้มมันขึ้นมา
ไอ้ไปวิ่งยังไงวะ
เฮ้ยพวกเหี้ยนี่โง่ไอ้ผายไปเอารถมาไอ้ไปอุ้มมันมา
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้เย้ย มึงอย่าพลาดไอ้พวกเหี้ย ได้หรือยัง อย่าบอกมันใส่กันน็อกดำน้ำไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้ที่แมวมันมา
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เย้ย แผนกูจะเล่าไม่ได้ เอ้ยกูบอกแล้วมันลุกขึ้นมามันตกติมก้าวมัน เฮ้ยนั่นใครอ่ะ อ๋อเรามีสน็อกกันน้ำอยู่ไอ้สน็อกว่ายน้ำอยู่ยังไงก็ทัน ได้หรือยังได้หรือยังเห็นตัวไหม เห็นตัวไหมได้หรือยัง
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ไหน ไอ้เหี้ยแล้วจะปลอมเสียงเหี้ยเนี่ยเจ็บคอ ได้ปะได้ปะอุ้ยเหี้ยก็เท่ เหี้ยละ พลาดแล้วชิบหายกันหมดแน่
เกิดอะไรวะพี่เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้เราจับมาเป็นตัวประกันไม่ได้แล้วกูจะเรียกสักสองแสน
แล้วมันไปได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยยิบหายแล้วพี่เอาไงดีอ่ะเฮีย
ก็บอกแล้วตุกติกตีมันเลย
แล้วทำไมไม่มีใครดูเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นโพเล็ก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 
ได้ปะ ไหนไหนไหนมาดิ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 
ฝั่งโพเล็กฝั่งโพเล็ก
ไปดิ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 
ไม่มันมันขึ้นฝั่งแล้วเหรอมันขึ้นฝั่งแล้วเหรอ
วิ่ง
ฝั่งแล้วขึ้นฝั่งแล้วไปทางโพเล็กไปทางโพเล็ก
ไอ้ ไอ้เหี้ยเร็วๆ
เอ้าไอ้สัตว์เอารถจมน้ำไปแล้วปะเนี่ย
ก็ใช่ไงก็พี่บอกไงก็พี่ให้จมน้ำผมก็จมเลยลอย
ไอ้สัตว์เหลือคันนึงเหลือคันนึงนี่คันใครเนี่ย
ไม่รู้
เอาไอ้ยี่ปลดล็อกไม่ได้
ขึ้นได้ปะ ไอ้เหี้ยพี่แต่ตรงนู้นมีรถตรงนู้นมีรถตรงนู้นมีรถวิ่งเอวิ่ง
เฮ้ยนี่รถเนี่ยรถใครอ่ะ
ไม่รู้เอาสักคันน่ะใค้รปล้นแล้วก็เอาอ่ะ
โอ อะไรกันวันนี้ผิดแผนไปหมดแล้ว
เย้ย
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 
แม่งไม่ปลดล็อกด้วย
เป็ดมาเป็ดเป็ด
ไอ้เหี้ยกูก็
มา
เป็ดมา
บอกเฮ้ยเฮ้ยแบบ
มามามา เบลเตอร์ไอ้น้องไปตามคนอื่นมาเร็วด่วน
เราจะไปตามใครมันจะไปตามยังไงล่ะพี่
มึงวิ่งตามมาอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยผิดแผนไปหมดแล้ว
โอ้โหบอกแล้วถ้ามันรีบมาแทงมัน
ทำไมไม่แทงอ่ะ
ยึดรอบหลังให้เป็นศพนะ
โอ้ ว่าจะเอารถจูนคันนี้ไปลองซะหน่อยเถอะ
เฮ้ยเอ้ยจริงๆแล้วรถพีไม่เอ้ยรถผมไม่ต้องเอาลงน้ำก็ได้นะ
อืม
เนี่ยแต่ว่าผมเป็นคนเอาพาเขามา
เสียดาย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแผนเราจะแตกอย่างนี้ไม่ได้
คุณคุณเป็ดมีมีดใช่ไหมคุณเป็ดมีมีดใช่ไหม
มีมีครับมีครับมีครับผมเองผมเอง
อ่า อยู่แถวๆนี้แหละเชื่อสิ
มองสิเฮ้ยเสียงฮอมารับปะเนี่ย
โอเคผมเห็นเขาขึ้นฝั่งโน้น
ไหนไหนไหนไล่คนที่ตามมามันไม่ตามวะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงทางขวาทางขวานั่นจะใช่เปล่า
ที่จริงเอา ไหนไหนไหน
พี่ไม่ใช่แล้วมันใครยืนอยู่ก็ไม่รู้
ฮอมาว่ะฮอมาเมื่อกี้นู้นเมื่อกี้ผมเห็นฝั่งตรงข้ามนี่ฝั่งตรงข้ามเราที่มีเคนะเห็นไหม
อ่าเห็นเห็น
ตอนนี้ไปไหนกันแล้ววะ
เฉียเป็นเอาฮอมารับแล้วปะเนี่ย
เลยยำนักนะไอ้เจ๋ย
ไอ้ที่นี่มันเหลี่ยมนักนะ
นี่มันโจรหรือตำรวจวะเนี่ย
ไอ้
ช่างเหลี่ยม
ไอ้โจรหรือตำรวจเมื่อไหร่แต่เราเนี่ยโจรกระจอกเหลือเกินปล่อยมันหนีได้ยังไง
ต้องถามว่าใครอะคนนั้นที่ทำ
โอ้บอกแล้วให้แทงมันเลยก็เห็นเฮ้ยเฮ้ยใครตายอ่ะใครตายข้างหน้าเราอ่ะนี่ข้างหน้าเราเนี่ยเฮ้ยนี่ไงพี่เฉย
ตรงไหนตรงไหน เอาไอ้เฉย
เจ็ด เอาเอาเอากูล้ม
ไอ้จ่าเฉยเองหยุดเดี๋ยวนี้
จุดตะไว จุดตะไว เอาแม่งคู่เลยโอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สองจีบอกเพื่อนสองจีบอกเพื่อนไปไปเอารถมาด้วย เดี๋ยวจะวิ่งตามให้ ก่อนที่มันจะได้รถเร็ว ไปดักหน้ามันไปดักหน้ามัน เยี่ยมเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นามีนามีนามียังไงไปขึ้นรถไปเบิกรถแล้วไปดักหน้ามัน
เอ้ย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 
ไปเบิกรถแล้วไปดักหน้ามันเร็ว
วิ่งเร็วๆนี่ขาก็สั้นเหลือเกินไอ้เหี้ย
เร็วเร็วมีแค่สองตัวเร็ว
ไอ้จะไปไหน
เบิก เบิกรถแล้วไปดักหน้ามัน ด่วน
รู้แล้ว
เอาขึ้นมา
มันไปแล้วไป เอาติดอะไรวะเนี่ย
เอาไอ้เฮียนี่เฮ้ยมันโดนลงไปเฮียทันทันทันอยู่ทันอยู่
อันเฮ้ยมันโดนแล้วไปมันโดนแล้วไป
มันไปตามตามมาตามมา เจอแล้ว
โอ้ย
ดักดักดักมาใส่มันดักมาใส่มัน โอ้ย เอามันเอาพี่เฉยไปแล้วไอ้เหี้ยหอแล้วนะ เอามันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ไม่รู้
เอาไปเอาไอ้นี่ไปเป็นตัวกันแดน
ตายยัง
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ผายเอ้ย
โอ้ยตีกันเองตายอีก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าวโอ้มันเป็นตัวประกันแดน
ชุบเพื่อนหน่อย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 
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง ไปห่อมันไปไปเปมันมาไปเปมันมาเอาไปเป็นตัวประกันแดน เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเองลงไป
โหลโหลพี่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 อุ้มผมก่อนพี่พุทธา
รีบหน่อยรีบหน่อย
มันจะพูดชื่อกูทำเหี้ยอะไรนะไอ้เวน
มึง มึงจะพูดชื่อทำไมเหี้ยนะ
ไอ้ ตาย
มี
ตาย
ห่อมีห่อมีห่อเบาเบาห่อเบา
ไม่ไม่ต้องห่อมึงเปมันมาเดี๋ยวกูไปชุบมันเอาไปเป็นตัวประกันแดนไอ้เหี้ยน่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกูมีเป้ศพศพมันอยู่ไหนศพมันอยู่ไหนศพมันอยู่ไหน
ศพมันอยู่นี่ศพมันอยู่นี่ศพมันอยู่นี่
ขอบคุณครับ
รถรถรถไหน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 
ไปตำรวจมาเพิ่มเอาไม่ไปเป็นตัวประกันด้วยเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมาดิ
เอาไปเอาไปไปเร็วเร็วเร็ว
ล่างอ่ะข้างล่าง
ได้ยัง
อุ้มมาอุ้มมาอุ้ม
ได้ยังได้ยัง
ไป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  ไหนก็ได้คันไหนก็ได้
ไปที่เดิมไปที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมไปที่เดิมก่อน
ไปที่เดิมก่อนเร็ว
ไปไปไปคันขาวว่างคันขาวว่างไปไหมไปไหม
พี่พี่ขอบคุณครับยี่สิบเดือนแล้วขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไปดิ เฮ้ยไปดิโอ้ย
ตำรวจนะนี่ตำรวจหรือเปล่า
ไม่รู้เอาแม่งไปด้วยเลยยังไม่ต้องสอนอ โอ้โหแม่งมาเต็มเลย
ตำรวจมาเต็มเลย
เหี้ย ไอ้นั่นแม่งทิ้งไม่เอาเพื่อนเลยไอ้นั่นแม่งทิ้งไม่เอาเพื่อนเลย พี่เฉยแม่งไม่เอาเพื่อนเลยเฮ้ยแม่งทิ้งไอ้นี่มารับมารับคอแทนนี่อย่างชั่ว ไปตั้งไหนวะคนดู เดี๋ยวก่อน
ฮัลโหล
ว่าไงพี่
พร้อมแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
นัดคุยที่ไหนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาแป๊บเดียวพี่
โอเคโอเค
โอเคถ้าพี่พร้อมละ